My flock. This will not be a war of heroes.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง WUT246 นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำหนังน่าดูทั้ง 5 เรื่องประจำเดือนกันยายนว่าจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้าง หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว เราไปติดตามรับชมกันเลยครับ
Is protect her. That she's both beautiful and strong. Your job is to bring honor to the family.
อันดับที่ 1 Mulan เป็นหนังที่ดัดแปลงมาจากแอนิเมชันเรื่องของ Mulan จากดิสนีย์ เรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่ และชนเผ่าที่อยู่ทางตอนเหนือที่เข้ามาลุกลานประเทศ ทางการจึงสั่งให้ทุกบ้านส่งผู้ชายคนหนึ่ง เพื่อเป็นตัวแทนเข้าสู่สนามรบ หัว Mulan ลูกสาวคนโตของบ้าน จึงตัดสินใจที่จะปลอมตัว สมัครเป็นทหารแทนพ่อของเธอที่ป่วยอยู่ และกลายเป็นหนึ่งในนักรบที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคนหนึ่ง โดยตัวหนังจะมีกำหนดเข้าฉายในบ้านเราวันที่ 4 กันยายนนี้
Ancestors, please protect her.
We're gonna make men out of every single one of you.
Close the gate!
อันดับที่ 2 กำเนิดโคตรพยัคฆ์คิงแมน เป็นเรื่องราวการถูกกดขี่และอาชญากรรมที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ จนผลักดันทำให้เกิดสงคราม ที่ฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปหลายล้านคน บุรุษคนหนึ่งต้องลุกขึ้นมาเผชิญหน้า ต่อสู้กับเวลา เพื่อที่หยุดยั้งความเลวร้าย และปกป้องโลกให้ทันเวลาอย่างมีสไตล์ โดยตัวหนังจะมีกำหนดเข้าฉายในบ้านเราวันที่ 17 กันยายนนี้
On the fire of revolution.
Yes, my shepherd. Welcome, Englishman.
อันดับที่ 3 TESLA คนล่าอนาคต ภาพยนตร์ที่บันทึกเรื่องราวชีวิตที่ผ่านการกลั่นกรองของนิโคลัส TESLA อัจฉริยะที่โลกลืม เจ้าของทฤษฎีไฟฟ้ากระแสสลับ ผู้มีวิสัยทัศน์อันกว้างไกล จนนำไปสู่การบุกเบิกทางวิทยาศาสตร์ แห่งไฟฟ้ากระแสสลับอันซับซ้อน สู่การบรรลุความสำเร็จ แห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิดโลกใหม่ในยุคดิจิทัล กับเรื่องราวการแข่งขันในสงครามกระแสไฟฟ้า ระหว่างเขากับโทมัสไอดิสัน เจ้าของทฤษฎีไฟฟ้ากระแสตรง ที่ภายหลังได้รับการต่อยอด และพัฒนาจนถึงทุกวันนี้ โดยตัวหนังจะมีกำหนดเข้าฉายในบ้านเราวันที่ 24 กันยายนนี้ อันดับที่ 4 มหัศจรรย์ในสวนลับ เรื่องราวของเด็กหญิงกำพร้าอย่างแมรี่ ที่ต้องจำใจอาศัยอยู่กับคุณลุงที่เย็นชาในคฤหาสน์หลังใหญ่ เธอถูกจำกัดบริเวณและอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย จนกระทั่งได้พบกับโคลิน และเด็กชายดิกสันที่อยู่แถวนั้น ทั้งหมดกลายเป็นเพื่อนกัน และได้ค้นพบกับสวนวิเศษสุดมหัศจรรย์ที่นำชีวิตชีวาของพวกเขากลับมาอีกครั้ง โดยตัวหนังจะมีกำหนดเข้าฉายในบ้านเราวันที่ 3 กันยายนนี้
Follow me! There are even more secrets to this garden.
อันดับที่ 5 ซ่อนเงาผี โดยเรื่องราวได้เล่าถึง2พี่น้องที่เพิ่งสูญเสียแม่ไป ทั้งคู่ยังถูกส่งตัวไปอาศัยอยู่ที่บ้านของป้า ซึ่งไม่สนิทกันนัก จนกว่าพ่อของเธอจะมารับ แต่นั่นทำให้ทั้งคู่ยิ่งเสี่ยงภัยมากขึ้น เพราะไม่ใช่แค่ป้าของเธอที่จะร้ายกาจและแปลกคนเท่านั้น แต่ยังมีบางสิ่งที่ถูกเก็บไว้ในห้องใต้ดิน ในเวลานั้นเอง เธอได้เห็นข้อความบนกระจกบานหนึ่ง และเธอก็เชื่ออย่างสนิทใจว่า แม่ผู้ล่วงลับได้เขียนถึงเธอว่า แม่อยู่ในโลกมืด แม่อยากออกไปจากที่นี่ ลูกพอจะช่วยแม่ได้ไหม เธอจึงเต็มใจที่จะช่วยสุดความสามารถ แต่สิ่งที่พวกเธอปลดปล่อยออกมาจากกระจกบานนั้น ไม่ใช่แม่ของเธอ แต่กลับเป็นปีศาจร้าย ทำให้ทั้งสองต้องหาทางเอาชีวิตรอดจากบ้านหลังนี้ให้จงได้ โดยตัวหนังมีกำหนดเข้าฉายในบ้านเราวันที่ 24 กันยายนนี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบอกว่าขอขอบคุณและสวัสดีครับ